ไหน ดูสิเรามีอะไรมา ดูกันบ้างนะ ก็วันนี้เรามาอยู่กันใน low ladder นะ ปกติเราก็จะเอา ประมาณ mid rank หรือไม่ก็ top rank มาเล่นนะ แต่ว่าครั้งนี้เราเป็น low rank กันเลยนะ เรียกว่าต่ำกันอยู่พอสมควรเลย ไม่ใช่สมควรเยอะเลยแหละ ก็มาอยู่กันที่ด่านวิชังก้านะ ซึ่งเป็นด่านที่ถ้าเกิดใครดูช่องผมจะเห็นว่าผมไม่เคยเล่นด่านนี้สักเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่า ฮ่าฮ่าด่านนี้มันมี bug อยู่ตัวหนึ่งอะที่ว่าบางที unit ไอ UI unit ด้านขวาตรงเนี้ยมันจะหายไปเลย แล้วก็ฝั่ง retreat ไม่ได้แล้วผมก็เลยหมั่นไส้แล้วก็ ไม่แบนมันไปเลยนะ เนื่องจากว่าตอนนู้นที่ผมเล่นหลังไมค์อ่ะแล้วปรากฏว่าออกโซดันมาแล้ว UI หายก็เลยต้องออกโซดันใหม่แล้วก็ UI ใหม่ UI หายอีกรอบนึงนะซึ่ง map ที่ bug อยู่อย่างนี้ก็มีอยู่แค่แบบวิชังก้าเนาะกับอีกตัวหนึ่งคือ รู้สึกจะเป็นเลนนี่ฟอเรสนะ ซึ่งเราก็มาอยู่กับเพื่อนมิตรของเรานะที่เล่นเป็นแวร์มักเนาะแล้วก็อังกฤษ ที่เป็นใครก็ไม่รู้นะ ก็ด่านนี้ปกติที่เขาจะชกกันประจำก็จะอยู่ที่พื้นที่ประมาณโซนนี้กับโซนนี้เนาะด้วยความที่ว่า พื้นที่มันเป็นกำบังแดงเนาะเพราะนั้นก็วิ่งกันเอาอาจจะตัวแตกกันไปข้างหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะไปตรงโซนดาวจะมีกำบังเขียวอยู่คนละฝั่งนะ แต่ว่าทางฝั่งของด้านซ้ายเขาจะได้เปรียบหน่อยหนึ่งนะเวลาเขาถูกชาร์จขึ้นมาคือมันไม่ใช่ cover แดงนะในกรณีด้านขวาเขาจะเป็น cover แดงน่าจะพื้นมันเป็นถนนนะ นี่ก็กระจายกัน cap นะ แต่ว่า คือเมื่อกี้เห็นมิกเขา rally Pio มาด้านซ้าย แล้วก็ไม่ได้เยอะแล้วก็เลยเดินไปทำไมวะ เอาปืนกลขึ้นหน้า คือเราจะเห็นอะไรปั่นๆกันหน่อยใน ladder ตอนนี้แหละเอาจริงๆส่วนถ้าฝั่งอังกฤษเขาเล่นเป็น Army Commando เนาะก็ mobile assault เรียกว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็เก็บตัวนี้ก่อนคือผู้การตัวนี้เขามีข้อดีคือยืดหยุ่นนะข้อเสียก็คือยืดหยุ่นแหละ มันไม่มีoff map อะหลักๆนะ ทางผมก็เลยเชียร์ไปทาง tac support ไม่ก็ AVE มากกว่า โอเค cap หน้าบ้านแล้วแต่หลังบ้านลืม cap นะ ตอนนี้ก็กระจายกัน cap แล้วก็เป็น Assault Grenadier กับผู้การ S tier อย่าง Strategic Reserve เนาะที่ผู้การตัวนี้เล่นได้ยาวๆจนถึง ladder ประมาณสัก200เลยนะก่อนที่จะต้องไปเปลี่ยน จาก Assault Grenadier ไปเป็นอย่างอื่นนะเพราะโดนอีกฝั่งบ๊อบย้ายใส่อันนี้ประทับ cover ยิงแรกกัน อย่างนี้อาจจะจบลงที่เสมอนะ เพราะว่า cover ต่างฝ่ายต่างได้ระยะยิงก็ได้ทั้งคู่ด้วย ปืนกลยังนี่เดี๋ยวฟังปืนกล ปืนกลจุบป่า Assault Gren วิ่งมา flank ละอีกฝั่งไม่ได้ดูวะเนี่ย ใช่ไม่ได้เห็น retreat ไปละ ทันทีที่ retreat ทันทีที่เห็นตัว Assault Gren เขาถึงหน้าเราได้ Grenadier ไปตัวหนึ่งนะก่อนตายส่วน section ก็คิดว่าน่าจะกลับไปติดกระเป๋าพยาบาลหรือไม่ก็เดินอยู่แนวหลัง ทั้งสองฝ่ายกระจายกัน cap นะ แต่ทางฝั่งมิกเขา กด Grenadier ช้าไป ส่วนทางฝั่ง อังกฤษเขากด Sapper นะ ปืนกลหัดเดี๋ยวเมื่อกี้ยังอยู่ด้านบนเลยด้านล่างอยู่เลยแล้วยิงแรกกันไปแล้วปืนกลยิง faction กำบังแดงกำบังแดงตัวแตกแล้ว แต่ทางฝั่งอังกฤษเขาเอา Vickers มายิงไล่นะ คือกำบังเขียวก็จริงอ่ะแต่โดนยิงอัดเรื่อยๆอย่างนี้อาจจะไม่ไหวนะ ยิงไม่พินด้วย เอาปืนหนีไปแล้ว ยิงไม่ทัน ต้องกลับบ้านแล้ว แต่เอ้า ไม่ได้เอา ตัว faction มา flank ปืนกลนะแต่ sapper เข้ามากันหน้าได้ทันแต่ปืนกลหันไปไหนก็ไม่รู้นะ แล้วเพื่อนไปไหน เพื่อนแกเดีย อ๋ออยู่บ้านโอเค แกเดียบาดี้แล้วดีไง ติดปืนไฟด้วย sapper เอามาไล่ cover เขียว แกเดียเดินหลบหลังแล้วแต่ไพโอจะตายแล้วในที่สุด faction ด้านบนก็วิ่งมา flank ทีแล้วตอนนี้แกเดียกับ assault แกเดียกำลังจะเข้ามาแต่ปืนกลอยู่หน้าบ้านอีกไม่นานก็น่าจะถึงแนวหน้าที่หน้าบ้านแหละแล้ว sapper วิ่งไปไหนวะล่ะ ระยะนี้ MP0 ชนะกีกันนะ ยังไปเผา cover โอเค โอเค โดน assault แกเดียรูดผมเสียดายมากเลยแม่ตามอ่ะ แกว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้เลยนะ ได้แต่ยิงกันเฉยๆยอด kill นี้ก็ไม่ต่างกันด้วยแล้วแกเดียตัวที่3มาอู้ นี่ถ้าเกิดกะจังหวะสวยๆนี่ออก2-2ต่อนี่คือแล้วบี้อังกฤษได้ยาวๆเลยเพราะว่าอังกฤษจะวิ่งช้าก็ติด assault Gren จะยืนประทับ cover ก็ติดปืนกลนะทำให้ Wehrmacht ช่วงต้นเกมกลางเกมเขารับมืออังกฤษได้ดีกว่าอยู่แล้ว ไม่เหมือนโอเบอร์แล้วโอเบอร์นี่มีแต่แบบกระสอบทรายวิ่งยัดเอาอย่างเดียว โอ้แต่ assault Grenadier จะไม่ไหวอะโดน ปืนไรเฟิลสองกระบอกลุมยิง ปืนกลมาประทับ cover ใหม่แต่ มันจะไม่ทันฮะ ใช่ไม่ทัน เอาแล้วเอา ดูการถมทหารใส่แล้วสิ ดูกด retreat แล้ว ช่างนิ่งอยู่โอเค อย่างนี้ยากเนี่ยอีกฝั่งเขาเอาอีก ฝั่งอังกฤษเขาเอาถม faction คือถม army มาหมดมาด้านซ้ายตรงกลางหมดเลยเตรียมดันเข้า cut off วันตานี้ถ้าเกิดเสียกลางดัน cut off ง่ายมากแล้ว faction 3ตัวกับ Grenadier 1ตัวนี่มันเมาไม่อยู่แล้วนะส่วนบนแต่บางกลว่าจะมาวิ่งมาถึงอ่ะ โอ้ ลงเป็นผักเลย ปืนจำนวนมาก assault Gren วิ่งเข้ามาแล้วดูไปหวาดกลัวแต่เกรงใจปืนข้างหลังหน่อยก็ดีนะ assault Gren นายไม่ค่อยไหวนะ โอ้ไม่ค่อยสู้ดีเลย ต้องเอาปืนกลมาไล่อย่างเดียวอ่ะหรือไม่ก็ต้องกระจายกันเข้าอ่ะ ซึ่งด้านบนก็อาจจะไม่ไหวเพราะติดกำบังแดงด้านล่างอาจจะพอได้มีกำบังเขียวช่วยนิดหน่อย ตอนนี้ความหวังหมู่บ้านอยู่ที่ปืนกลขุดบังเกอร์พยาบาลแล้ว ส่วนอังกฤษ ติดเบนนะ คือ2-2มาชาร์จไปขุดบ้านบังเกอร์พยาบาลด้วย ถ้าตอนนี้ไป2-2จะดีกว่านี้มาก ปืนกลตั้งตรงนี้ยิงไม่ถึงนะ ตัวตัด cut off แล้ว เรียบร้อย ทหารยืนแช่อยู่ที่บ้านนี่คืออะไรไม่มีเลือดนะ ตัวนี้ไม่มีเลือดตัวนี้ ไอ้นี่ก็ไม่มีเลือดไม่มีเลือด2หน่วยไม่มีเลือด3หน่วย ไอ้นี่พอมีแต่ไม่มีคน เดี๋ยวโดนบังคับวิ่งช้า จากศึกเมื่อกี้นี่ตายกันเบื่อเลยแบบบักตายเยอะนี่มีโอกาสดิ้นหลุมง่ายนะคือทั้งฝั่งอังกฤษแล้วแบบบักมันเหมือนมีเริ่มแบ็คชักกันนะ แค่ทางฝั่งอังกฤษเขาจะยากกว่า ซึ่งทางฝั่งอังกฤษก็เลือกขุดเป็นเต็นท์พยาบาลนะ คือถ้ากรณีมี manpower ผมก็จะค่อนข้างเชียร์เต็นท์พยาบาลมากกว่า การออก unit useless อย่างตัว medic นะเพราะว่าตัวนี้มันนอกจากพยาบาลช้าแล้วมันยังกิน pop cap กิน upkeep ด้วยแล้วต้องเสีย manpower อีก180แล้วซึ่งเติม manpower อีกแค่20เนี่ยได้เต็นท์พยาบาลกับ60กระสุนแล้ว คือยังไงโดยภาพรวมผมค่อนข้างเชียร์ไปที่ทางเต็นท์พยาบาลซะมากกว่านะแต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ออกกันเนื่องจากว่าต้องเอากระสุนไปติดตัว pierce วางกับระเบิดเนาะแล้วก็ sapper เขาต้องยืนบวกอยู่แนวหน้าด้วยก็เลย ว่าจะเห็นผมขึ้นเป็น พยาบาลอังกฤษซะมากกว่าหรือไม่ก็ทางฝั่งของทางคุณริวโจที่เคยโผล่มาในทัวร์นาเมนต์เนาะที่เล่นตัว section เบนนะรีบขึ้นเบนแล้วเอาออกพยาบาลอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วอังกฤษเขา คือถ้าเขาติดกระเป๋าพยาบาลเขาก็จะ delay ตัวของตัวเบนไป ถ้าเกิดเขา up ตัวเต็นท์พยาบาลก็จะ delay ตัวเบนไปด้วย สุดท้ายแล้วก็เลยต้องออกมาใช้พยาบาลแหละ แต่ถ้าระยะยาวอย่างที่บอกไปเต็นท์พยาบาลได้เปรียบกว่าเยอะมาก ตอนนี้กู้สถานการณ์กลับมาได้แล้ว แต่เลนน้ำมันตามเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ยบิ๊กเอ้ย ธงหายไปคงนึงเลนน้ำมันตามฝั่งอังกฤษก็ จริงๆเปิดเอาตัว Infantry Booster มาได้เลยนะ แล้วเล่น full ทหารล้วน ออก AT gun มาสักกระบอกหนึ่งเนี่ย นี่เกนเขามาโดเบนเหรอ โอเค ติดกี่กระบอกวะขอดูแป๊บนึง มันติดก็กระบอกเดียวนะถ้ากระบอกเดียวยังไม่เต็มที่ แล้วก็กลับมากันเป็นการโยนทหารใส่ตรงกลางกันต่อส่วนทางฝั่งมิกของเราก็ออก2-2นาทีที่8นะซึ่ง ช้าไปแล้วนะ2-2ต้องมานาทีที่4นาทีที่5กำลังดีแล้วก็ถ้า7ขึ้นไปแล้วไม่แนะนำแล้วเพราะว่าออกมามันเจอ AT gun ทันทีแล้วก็เหมือนกับว่า กำลังจะโดน ระเบิดมือ โอ้ ระวัง strength หน่อย strength เขาเป็น 80% เลยนะ เบนก็เบนฉีดสตอรอยด้วย เบนยิงแม่นกว่าปกติ คือแต่ละใครที่เล่นคอมมานโดอ่ะ คอมมานโดเขาจะมี2สายเนาะคือคอมมานโด แบบ โอเค โดน rifle grenade ตาย คือคอมมานโดสายล่องหนเนาะคือการไม่ติดปืนแล้วก็เข้า cover สวยๆ แล้วก็hold fire รอดักฆ่าถึงเวลาศัตรูโผล่มาก็โยนระเบิดใส่แล้วก็วิ่งเข้าไปยัดเลยแล้วเพื่อเอา first strike อีก 25%แล้วก็หวังกะไว้ไปเลย กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการติดเป็นคู่แล้วก็เก็บกด A move ไปนะ ซึ่งวิธีที่2เนี่ยเป็นการใช้คอมมานโดที่ค่อนข้างง่ายกว่านะแต่กับการจะดึงประสิทธิภาพจากคอมมานโดได้ไม่เต็มที่นะ แต่ตอนนี้มันเป็นอดีตไปแล้วแหละโดน rifle grenade แตงตาย ซึ่งทางฝั่งอังกฤษออกคอมมานโดตัวใหม่คือผมไม่เชียร์นะ เพราะว่า ถ้าตอนเนี้ยฝั่งอังกฤษเขาออกขุดบ้านใช่ไหมขุดบ้านเสร็จเขาสามารถออกเซนทอร์มากดเกมได้เลย ซึ่งในขณะที่ทางฝั่งมิดเขา ยังอยู่กับทหารราบแล้วออก Panzergrenadier เพิ่ม คือไม่มี AT gun อะโดนเซนทอร์ไล่เผากันบ้านตายได้เลย โอ้แต่ไม่ได้มาเอาตัวเบนเนาะน่าเสียดายมาก ได้เบนคืนไปแล้ว2-2นี่ไม่ต้องกลัวนะ มีแล้วมอง ถ้ามีปัญหากลัวคอมมานโดล้วงก็กดไอ้ Infantry Update spot ฐานราบเป็น minimap ก็ได้นะ ตามผมตอนนี้ถ้าเป็นมิก ถ้าผมเป็นปักมิกผมจะกด AT gun มาแทน เดี๋ยวโดนรถถังล้วงมัน10 นาทีแล้วไม่มีแล้วถังเลยแบบ แล้วเกมก็ตามด้วย คือตามโดยที่ไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าอยู่ธงนี้ไม่ได้ cap อะ ทำให้ rate น้ำมันที่23ต่อ16เนาะ โอ้ตัวขาดเลย ต้องมาดูนะทางฝั่งอังกฤษจะบ้าจี้กด AT gun หรือจะแบบยอมเจ็บตัวแล้วกด โอเคเขากด AT gun นะ ถ้าเกิด AT gun ก็เร็วแหละ โอ้แต่อย่างนี้ หนูๆจำไว้นะครับ เวลาเจออังกฤษอ่ะ อย่าเผลอไปวิ่งชาร์จ section กำบังเขียว ไม่งั้นจะตัวระเบิดตาย เป็นไปได้ เวลาเจออังกฤษอ่ะ เวลา section กำบังเขียวใช่ไหมไปเอาคก หรือไม่ก็ยานเกราะมาเล่นจะดีกว่า หรือถ้ากับกรณีที่ไม่มีเนี่ยก็พยายาม เข้าจากหลาย ๆ ทางแล้วยิงหลัง cover เนาะพยายามอย่าไปประชันหน้ากับเขาเพราะถ้าเปิดประชันหน้าแล้วแบบว่า สังเกตว่าความเสียหายที่ section ทำได้ก่อนที่เขาจะ retreat มันค่อนข้างสูงมากเลยด้วยการยิง Pio กระจุยไปตัวหนึ่งกับ Panzergrenadier อีกวันครึ่งหลอด นะ2-2ตอนนี้ free kill อยู่แต่ว่าโดนปืนกลยิงหลังมาก็เจ็บอยู่พอสมควรนะ ส่วน Sapper Sapper เหมือนจะไม่มี pierce ป่ะ ตอนนี้ Sapper ติด pierce ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าติดปืนไฟไปแล้วต้องถ้าจะติดต้องไปติดเบน อย่างน้อยก็ยังยิงพอยิงระยะกลางได้ เบนยิงระยะไกลระยะกลางแล้ว ก็ไปมิเขา ยังไม่ได้อัพนี่หว่า ไม่ได้อัพไอ้ อะไรวะ ตัว Destroy Cover สำหรับใครที่เล่นสายวิชาการเนี่ยบ่อยๆอ่ะตัว Strategy Reserve ผมแนะนำให้ช่างเขาติดตัว Support Package เนาะ เพื่อเอา Satchel Charge กับ Destroy Cover เพราะว่า Destroy Cover หลักๆ คือไว้ระเบิดพุ่มพวกเนี้ยที่มันระเบิดไม่ได้ต้องเอา Heavy Cut มาเหยียบเนี่ย หรือ ถ้าเกิดจะเอารถถังมายิงมันก็ยิงตั้ง10 นัดกว่าๆถึงจะแตกแล้ว แถมตัว support package จะเพิ่มเหล็กการซ่อมด้วย อู้ พวกกระเดดครึ่งหลอด น่าจะกระโดดขึ้นบ้านนะหลังจากยิงเสร็จอะ นี่ไงกูก็กระโดดปั๊บส่วน ตอนนี้ก็ Assault Grand ยิงเลยสุดระยะโอ้แกอยากจะตายแล้วนะ นี่เปลี่ยนโดนไอ้ไลท์กับบอลบอมตายมากเลย คือเชื่อแหละว่าต่างฝ่ายต่างก็ดู unit ไม่ค่อยทันอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ low ladder เขาไม่ค่อยเร็วมากแล้วเลยเราจะไม่เห็นเขาเดินหลายๆแนวส่วนใหญ่ก็จะไปกระจุกอยู่ที่เดียวใดแนวหนึ่งไปเลยนะ อันนี้จะเป็นเรื่องปกติ เหมือนโดนระเบิดมือไปแล้ว ไอที่การยิงไม่โดนนะ อีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับ support package ไอ้ Breakthrough Equipment ตัวนี้ก็คือ Panzergran เขาได้ระเบิดมือด้วย ก็บอกสำหรับใครที่ชอบเล่นทหารดัตก็เป็นหนึ่งใน choice ที่ไม่ได้แย่นะ แล้วทีมเกมก็ยังเล่นได้นะ มีตัว Mobile Observation Post นะ ซึ่งรู้สึกผมเคยทำรีวิวไปแล้วป่ะ เมื่อมา2 ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิด ในตัว skill เนี้ย โอ้โดน Assault Grenade ไป คือ Assault Grenade มันความแม่นยำมันก็ต่ำมันต่ำก็จริงแหละเออแบบปาอะไรก็ไปโดนนะแต่ว่ามันลูกละ80 damage นะโดนไว้ไปก็ตัวขาดได้ section เอา MG ไม่ลงนะกว่าจะเอาลงได้นี่เสียเวลานานมาก ซึ่งถ้าผมเป็นอังกฤษตอนนี้คือผมขุดบ้านเสร็จไปแล้ว เลิกเล่นทหารแล้วไปเอารถถังดีกว่า น้ำมัน300แล้วอ่ะ คือออก Cromwell น่าจะเกือบได้2คันแล้วป่ะเทค115 Cromwell 110เออเหลือน้ำมันอีก80ไปเอาเซนทอร์ได้ มีก็ขุด บ้านรถถังแล้ว แต่รถถังก็มาช้าเนาะเพราะว่าโดนไม่ได้ยึดธงนี้ แล้วบวกกับโดนตัด cut off ตอนต้นเกมไปด้วย หลังจากดวลปืนโดนเนียกันเสร็จก็ตอนนี้เรียกว่า สงบบอกแนวเงียบก็คือเงียบเลย ไม่มีแบบไม่มี unit แนวหน้าเลยสักตัว เพิ่งเดินมาถึงไง
Territory secured.
ต้องดูว่าทางฝั่งมิเขาจะเอา Panzer IV Assault J มาหรือเปล่า หรือว่าจะเอา Panzer IV ธรรมดามา ซึ่งถ้ากรณีไม่คนไม่มีงบเนาะก็เอา Panzer IV ธรรมดามาก็ได้นะ แต่ว่าถ้ากรณีมีงบเนี่ยก็เอา Panzer IV Assault J มาดีกว่า เพราะว่าตัวรุ่น Assault J ของ Wehrmacht ใช่ไหม ตอน2ดาวเขาจะได้ลดค่า scatter แล้วทำให้ยิงคนแม่นมาก ในขณะที่ทางฝั่งถ้าเป็น Panzer IV ธรรมดารุ่น G ของ Wehrmacht เนาะที่เป็นรุ่นที่อยู่ในฝ่ายการผลิตทั่วไปเนี่ยคันเนี้ย คือพอ2ดาวเขาจะได้เกาะนะทำให้เกาะเขาเป็น234เท่ากับ Panzer IV รุ่น J นะแต่ว่า กับการคือความเป็นดาวเขาจะไม่เท่านะ อ่ะกลับสู่แนวหน้าหลังจากทะเลาะกันอยู่พักหนึ่ง โอ้เกเดียวิ่งช้า ยังดีที่กระตุกออกมา 2-2โดน2-2โซนะแต่ช่างตายไม่ได้นะช่างตายนี่มิกไม่มี manpower ไปออกตัวช่างใหม่อ่ะคืออันตรายมากเลย2-2นี่ปวดมา คือจะยิง2-2ผล AT gun มา2-2วิ่งหนีอ่ะถ้าไปลืมนะ ตอนนี้ผมเชียร์ หลังจากรถถังเสร็จผมค่อนข้างเชียร์ไปที่ พกมาแล้ว AT gun ไม่ได้ set up ยิงเลยเพื่อกระเดดไปแต่ยิงไม่โดน การขอ arty smoke เนาะจากทางฝั่งอังกฤษ เชิงบ้านตอนนี้เขาขุดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่มีสัญญาณของคอมเวลนะได้2คันแล้วเนี่ยเอาจริงๆคอมเวลได้ diff มาสวยๆได้เลยอะแต่ถามผมเชียร์คอมเวลคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันหนึ่งผมเชียร์ไปทางโคเมตละ ไม่นะเขาเติมคน สุดยอด โอ้ อะมีบังเกอร์เหรอ เดี๋ยว UI อะไรเด้งวะแป๊บหนึ่งนะขอปิดแป๊บหนึ่ง โอ้ บางทีเปิดไลน์ทิ้งไว้แล้วไลน์มันก็เด้งก็มาค้างโอเคแก้ละ เซาแกนวิ่งช้านะฮะ แล้วก็ยังวิ่งไปติดวิคเคิร์ดกระบอกเดิมเนาะคือทั้งที่วิคเคิร์ดกระบอกนี้มันก็อยู่ของมันดีๆของมันอะ เซคชั่นฟูแดงตัวที่2แล้วจะว่าไปทางฝั่งอังกฤษเขาติดเบนครบยัง อ่ะตัวนี้ครบละครบตัวหนึ่งละ น่าจะครบกันแล้วแหละคิดว่า โดนเลเฟอร์กระเดดยิงตายไปแล้ว เขาไม่ได้ถอยตัววิคเคิร์ดเนาะ เครื่องอังกฤษเขาไม่ได้ออกคอมเบลสักทีอ่ะคือตอนนี้ทางฝั่งมิกเขา ออกพันโฟทำอะไรพันโฟธรรมดานะไม่ใช่พันโฟซอเจ โอ้ แต่คอมมานโดหายตัว รู้ตัวป่ะน่ะคอมมานโดเข้าอ่ะ แต่ทหารข้างหลังก็ยิงถึง ดียังคงชนแนวหน้ากันอยู่เรื่อยๆนะ มันเด้วไปลูกนึงหลบเปล่า หลบไปแต่เลือดมิดหลอด กับลีที่ผ่านกำลังแดงเกือบตายนะ เผลอไม่ได้นะเผลอโดนระเบิดมือบันเดลตาย แล้วโฟมาแล้ว งบไม่ค่อยมีนะเลยเป็นพันธโฟธรรมดามาส่วนทางฝั่งอังกฤษ skip tech นะไม่ออกรถถังขึ้นไปเป็นเชอร์ชิลแทนเนาะซึ่งตอนนี้ 490 เป็นพาวแล้วอีกนิดเดียวคือถ้าเกิดเขาไม่เติมคนเขาก็
Mattress crew trained and ready to go.
เฮีย กูถามจริง คือแบบมึงไม่มีแนวหน้าแต่มึงออกจรวดแล้วจรวดมันจะถูกล้วงตายนะ ส่วนทางฝั่งมิกกี้ออกพีกันเพิ่ม รู้สึกท้าสู้ทหารไม่ชนะจริงๆทหารแวร์บักเล่นทหาร5หน่วยนี่คือมันเยอะไปแล้วนะแวร์บักเล่นทหาร4ตัวก็พอแล้วแต่บางเคสก็อาจจะเล่น5ได้อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เนาะแต่ถามผมจะเชียร์แค่4พอ แต่สแกนตัวที่2ผมไม่เชียร์ละ อะไรเนี่ย Bomb section กำบังแดง
We have been assigned fresh Panzergrenadiers.
แล้วโฟได้ขับไป แล้ว แลมมันตี้เอาแลมมันตี้มาสู้คนนะแล้วนายจะเอาอะไรสู้รถอ่ะกิจการกระบอกเดียวเหรอ นายมีน้ำมันอยู่200นะเพื่อน22วิ่งมาบี วิ่งไม่ดีอาจจะโดนเอเลย มิวบอมแต่ระเบิดมันไม่อัพดีกว่า ถังมาแล้ว แลมมันตี้ตอนนี้ยังไม่มีเป้ายิงนะเดี๋ยวสักพักก็ได้จะยิงสาดไปแหละเพราะเห็นทหารตรงนี้3ตัวแล้ว set up แล้วยิงแล้ว ตรงนี้ชัวร์ๆ เห็นไหม คือตรงไหนทหารมันแน่นก็จะสาดไปก่อนตัว2-2ตัวเอติกันยิงตายไปแล้ว ไม่เล่นทหารจู่โจมเป็นแกเดียเลยวะเจอเดบูฟมาไม่ได้วิ่งยัด แล้วก็มีทานทำเพียตกฮะเพียจากไหนอะ sapper เหรอ sapper จุดไฟไม่ใช่ จะบอกว่า sapper ไปติดไอ้ที่ติดปืนไฟไปติดเพียสอะ เราโผล่วิ่งมา ทหารเข้าได้คอมมานโดวิ่ง รีบ รีบวิ่งมาช่วยเลย แล้วถ้าเดี๋ยว เมื่อกี้แพนโฟแพนไฟใส่กันมา อู้ นั่นหนึ่ง ไม่โดนนะ แพนโฟรอดไปทิ้งเพียสไว้คือถ้าเป็น sapper ติดปืนไฟไปแล้วอ่ะต้องพูดว่า unit ที่ติดปืนไฟแล้วผมไม่แนะนำให้ติด ไม่ติดพวกไอ้บาซูก้าหรือไอ้แทง ไอ้พวกบาซูก้าหรือ pierce อย่างแรงเพราะว่าระยะยิงมันจะเพี้ยนเนาะกลายเป็นว่า เพี้ยนอ่ะพอติดกับหน่วยปืนไฟปุ๊บอ่ะแทนที่มันจะยิงแบบปกติอ่ะมันกลายเป็นว่ามันวิ่งชาร์จแทนเนาะเพราะว่าระยะปืน เวลาเอา unit ฝั่งยิงใช่ไหมมันจะต้องยิงได้ทุกโมเดลอ่ะมันเลยกลายเป็นการวิ่งชาร์จเนาะเมื่อกี้ก็แลกเลือดกันไปอ่ะ ทำไมอังกฤษตายเยอะวะ ไม่เข้าใจ บ๊อบมาใหม่ตามคนยังไม่เสร็จเลยอ่ะ แล้วอ๋อ sapper ปิด pierce ไป ใช่ไหม sapper เก็บ pierce ไป คือเบนเยอะขนาดเนี้ยคือ section เบนมัน ครบแล้วอ่ะคือตอนนี้แกเดี่ยมันสู้แทบจะไม่ได้แล้วอ่ะต้องพูดว่าที่ยังสู้ได้เพราะ section มันมี4คนเนาะถ้า section 5คนเมื่อไหร่ก็คือโยนเกมทหารทิ้งไปเลย ทางฝั่งบิ๊กต้องถูกบังคับให้ต้องไปเอาเวเฟอร์บอมบาออดวินอะไรพวกเนี้ยหรือก็รถถังไม่ก็ปืนกลอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คนอ่ะ ขอปืนใหญ่กูโม้อีกแล้ว20 นาทีอังกฤษยังไม่ออกรถถังอ่ะคือแบบ หมด MP ไปการเติมคนอ่ะแล้วออก unit มา fill ทหารเพิ่มอ่ะ บันเดลปาไปแล้ว แบะคุณกลไว้ section ไว้
An HMG crew has been lost to enemy action.
เหมือนจะไม่อยากเสียปืนกลขนาดนั้นเลยเฮ้ยแต่อย่างนี้น่าจะเสีย unit เพิ่มอีกตัวนะส่วนมิกก็แกเดียตายไป sapper ตายอีกตัวนึง เกเดียนี่น่าจะคุมไม่ทัน เมื่อกี้กวาด unit ไป2ตัวกู้ปืนกลกลับมาได้พีแกนอ๋อแต่อีกฝั่งเขาเป็น LG แล้วก็บังแดงด้วย จะตายตัวน่ะตอน retreat ผ่านกับบังแดง หมดตัวเลยจ้าอังกฤษ ในที่สุดเขาออกคอมเบลได้เฮ้ยจะบอกว่าแรมันตี้มันจะตายอย่างเงี้ย เยี่ยม
The enemy have killed the land mattress crew.
เก็บไหม เก็บไหมเก็บไหม เก็บไหม เก็บได้นะมี smoke ดิ เนี่ยปา smoke แล้วเก็บได้ไม่เก็บนะเสียดายมากเลยถ้าเก็บมานี่น่าจะบันเทิงจรวดอังกฤษแต่เยอรมันเป็นคนใช้ คืออย่างที่ผมบอกเกี่ยวกับจรวดอะคือถ้าไม่มีแนวหน้าที่แข็งพอแบบฐานราบเว็บทีมแล้วรถถังเนี่ยแล้วออกขืนออกจรวดมากลายเป็นว่าจรวดโดนล้วงแล้วก็ตายอย่างเงี้ย ซึ่งเคสของแรมมันตี้มันตายค่อนข้างง่ายด้วยความที่ว่ามันเป็นขาสองข้างแล้วก็โดนอะไรยิงนิดๆหน่อยๆก็ตายแล้ว อังกฤษหมดตัวเลยอ่ะคือเสีย unit เสียคอมมานโดเสีย sapper เสีย faction ส่วนทางฝั่งมิกรออะไร มิกออก Panzer IV Assault J นะเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองมีงบประมาณออกรุ่น J มันทำเกมดีกว่า ก็ได้แหละเพราะว่า22 นาทีอังกฤษจะไม่มีรถถังเลยด้วย กลัวไว้ก่อนก็ดีว่าอาจจะเจอของไข่ของใหญ่นะ แบบ เชอร์ชิลเนี่ยหรือไม่ก็โคเมตเลยซึ่งถ้าเกิดออกมาตอนนี้คือมิกไม่มีอะไรสู้เลยแล้วนอกจาก Panzer IV ที่พอยิงดูโดยใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ว่า Panzer IV จอกออกแม่งโคตรต่ำอะ โดนแลมตี้สาดไป ไม่โดน ออก sapper มาใหม่แล้วทางฝั่งอังกฤษ จริงๆนะคือถ้าผมเป็นอังกฤษคือผม fill รถถังไปคันหนึ่งอะแล้วระหว่างนี้ใช้ Emergency Repair ไปแก้ขัดไปก่อนก็ได้ จะว่าไปจนจบเกมทางธงน้ำมันเขาจะไม่ cap จริงๆดิ โอ้ในที่สุดมีเขาเข้าอีโวเปลี่ยนแนวเล่นไปเล่นแนวล่างแทน เปลี่ยนแนวเล่นเปลี่ยนแนวเล่น ยิงไฟดิน ที่ฝั่งมี AT gun อ่ะ โอ้ย เข้าเปล่าแกเดีย พาราโฟเล่นเจมาละ เข้าเปล่าแกเดีย เขาไม่ว่ายิงพักหนึ่งอะกว่าจะโดน สองนัดละแกเดียมาแล้วอ่ะมาแต่ตัวเดียว อีกนัดหนึ่ง อ้าว AT gun ยกพอดีนึกว่าจะวัดใจยิงแรกไปเลย พาราโฟมาปิด job อีกแค่นัดเดียวนะจริงๆอ่ะ เสี่ยงวิ่งไปเลยยังได้ โดน AT gun ยิง AT gun ยิงท้าย ไม่นะ ตัดสินใจกลับ เดี๋ยวจะตาย อู้ยิงไม่โดน ไอ้พวกนี้ยังไม่ขึ้นหน้า พี่แก๊งกำลังแบกหลังหักอยู่ Sapper มาอีกตัวนึงนะมาช่วยซ่อมรถ น่าจะรอไม่ทัน ทางฝั่งมิกก็ออกช่างมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพราะซ่อมรถไม่ทัน ไม้ตัวระเบิดไม่ได้ติดด้วย บ๊อบแกเดี่ยววิ่งเข้ามาแล้ว <coughs> ปืนใหญ่ยิง รู้เปล่าว่ามันมี friendly fire อ่ะ
Pioneers ready for assignment.
เดินบ๊อบแลนได้เดี๋ยวมิกนายกำลังจะวิ่งไปหาปืนใหญ่นะ โอเคเขาเดินออกมาละ ตอนนี้เหลือปลดปืนทิ้งหรือไม่ก็ขโมยปืนอะปัญหาคือ Panzer IV เขาเลือดน้อยไปเนาะ อยู่ดีนัดเดียวตาย vision block อะอันนี้ vision block มองไม่เห็นมองไม่เห็นเห็นละ โอ้โห Sapper Sapper เอ้ย Sapper ปืนกลบ้านยิงไม่ได้ด้วยระยะไม่ถึง คอมเวลอัตกาว อ่ะปืนกลบ้านยิงได้แล้ว
Enemy causing trouble.
มันจะรู้แล้วว่า คอมเวลอยู่นี่เลือดครึ่ง
Trying to take one.
หลอด
The enemy are trying to overrun our HQ.
น่าจะต้องยิงประมาณทั้ง2 ถึง 3นัดเนาะ ผมไม่ค่อยชัวร์ว่า2 หรือ 3นัดกันแน่เก็บ AT gun กลับบ้านแล้ว เลมอนตี้ยิงอะไรยิงดักวะใช่เลมอนตี้ยิงดัก กาไม่หนีแต่ถอยมาขนาดนี้แล้วต่อให้ตก ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะถือว่าเราปลด AT gun ศัตรูได้แล้วอ่ะการได้กลับมาเป็นของแถมมาด้วยความที่ AT gun เราอยู่ หน้าโคตรเลยเนาะเดี๋ยวแล้วพี่ทำไมพี่ไม่ไปซ่อมรถหรอวะ การว่าเลมอนตี้ออกมาทำประสิทธิภาพได้น้อยมากเลย ดีก็เริ่มแคมป์ แต่ดู manpower ตัวเองเปล่าว่า manpower ตัวเองไม่ค่อยพอนะ แล้ว Panzer IV สับเกียร์ถอยด้วย
We have a forward structure under attack.
โอ้ปืนใหญ่ ดูปืนใหญ่ได้เก็บไม่ได้ โยนปืนใหญ่กันรัวๆเลย
Lost.
ลาก่อน150 manpower ปีแกนเข้าแล้ว ตาย โอเค หมดตัวแล้วอังกฤษ เครื่องอังกฤษอ่ะคืออันนี้เป็นเคสที่ฝั่ง เคสที่แสดงให้เห็นเลยนะว่ามีน้ำมันอ่ะควรไปออกรถถังก่อน เพราะว่าน้ำมันในแบงค์เยอะอย่างเงี้ยคือเอารถถังไปชนใช่ไหมอย่างน้อยมันจะไม่เจ็บ MP อ่ะ กลายว่าพอออกเนื้อออกทหารมาไปชนเรื่อยๆออกทหารมาไปชนเรื่อยๆกันว่าน้ำมันแม่งเฟ้ออยู่ ในแบงค์แล้วน้ำมันเฟ้อมันทำอะไรไม่ได้ด้วย และแถมต้องคอยเสีย manpower เติมทหารเติมคนให้ฐานราบเรื่อยๆด้วยกลายว่า จากที่ทางฝั่งมิกเขาจะ เสียเปรียบเพราะว่าเกมตามเนาะเนื่องจากธงด้านบนไม่ได้ยึดแล้วก็โดนตัด cut off ไปทีหนึ่งอะ แล้วในช่วงกลางเกม late game ทหารก็โดนเอาไปแล้วเนื่องจาก section เขาติด main คู่เนาะกันว่า รถถังของทางฝั่งมิก2คันมันทำงานได้ดีกว่าของทางฝั่งอังกฤษเขาอ่ะอังกฤษเขารถถังมาช้า แล้วมันอะไรวะน่ะ เล่นเป็น World of Tank เลย โอ้พีแกน ไม่ใช่ปัญหาจริงๆ สลามีตั้ง5ตัวแบบ ซัปเปอร์ตาย บ๊อบเกเดีย3หน่วยจะดูถูกนะจริงๆ ซัปเปอร์ตายตัวหนึ่ง และยิ่งเป็นกำลังแดงด้วยแต่มันตียิงมาแล้ว โอ้แต่อย่างนี้อาจจะตายได้เนี่ย ส่วนบนกับ RNG ฟาโฟ2,000ต้องไล่ล่ำ
Point is being overrun.
เสาแก่นมาแล้ว ตายตัวนึงป่ะน่ะ ใช่ตายตัวนึงโดนเหยียบไปแล้ว แล้วคอมเวลเลือดส่วน2ก็ตาย หมดบ้าน สวยๆเลยอ่ะแบบ ตอนนี้สวยๆจริงมิก เอ๊ะ replay มาดี น่าจะไม่มีอะไรแหละคิดว่านะ